KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูเต้าหู้กับผักชีลาวมาฝากค่ะ เต้าหู้แนะนำให้ใช้เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเต้าหู้แคระนะ แล้วก็นำมาบี้ให้แตกๆละเอียดละเอียดนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะไปโขลกพวกเครื่องแกงนะ เราจะใช้รากผักชี2รากโขลกให้ละเอียด จากนั้นก็ตามด้วยพริกแห้งค่ะ จะใส่พริกสดก็ได้ เห็นพริกแห้งเยอะๆแบบนี้จริงๆแล้วไม่เผ็ดนะคะ พริกแห้งที่เราได้มาวันนี้ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ ก็เลยใส่เยอะนิดนึง จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมสัก 2-3 กลีบค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ใส่ปริมาณตามชอบได้เลย สำหรับหอมแดงเราไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะคะ เอาแค่มันพอแตกๆก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำเปล่าตามลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่เครื่องแกงตามลงไปผัดให้หอม อันนี้เป็นอินทผลัมแห้งนะคะ ประมาณครึ่งเม็ดสับเล็กๆ หรือไม่ก็โขลกพร้อมพริกได้เลย ก็จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมใช้แทนน้ำตาลได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เต้าหู้ที่เราบี้บี้ให้แตกนะคะ ลงไปผัดให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่ากระทะเนี่ยมันแห้งไปนะคะ ก็เติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็จะใส่ผักชีลาวค่ะ ปริมาณตามชอบได้เลย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ เมนูนี้ก็จะดัดแปลงมาจากไข่คั่วผักชีลาวนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เป็นสูตรที่ดีต่อสุขภาพแล้วยังอร่อยด้วยนะคะ